และสวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนสตรีมใน Facebook ใน YouTube นะคะสำหรับใครที่ ผู้ติดตามถึง 50 คนแล้ว แล้วอยากจะสตรีมใน YouTube ก็สตรีมได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
เธอคนเดิมคิดว่าเป็นคนดี
เดี๋ยวนะ
เธอคงมีใจงดงาม เธอคงเป็นเหมือนที่ใครใจดำ เธอก็ทำ
สตรีมใน YouTube
เธอแค่มาหลอกใช้
โอเค เริ่มได้เลยนี่นะคะกดไปเอาใหม่กดไปที่
ไม่เป็นไร ฉันเจ็บจนชิน
สตรีมเกม
แล้ว น้ำตาที่ไหลก็ไม่มี
นะคะ แล้วก็เลือกเกมที่จะสตรีม
ฉันเจ็บขนาด
เกมอะไร Free Fire RoV Genshin Subway นะคะ TikTok
ยังดีก็มีแค่น้อยใจ
หรือจะเพิ่มแอปอื่นๆก็ได้นะ แอปอื่นๆก็สตรีมได้เลยทุกคน
ฉันเจ็บจนชิน
แต่เพียงเราต้องไปกดที่แต่เพียงเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะ
แค่ทรมานไม่ถึงตา
แป๊บนึง
ย เดี๋ยวก็หา
นี่ตั้งค่าตรงนี้ Genshin Subway
ย
แบบนี้นะคะ
เพราะมันชิน
แล้วเราก็ เราต้องกดเพิ่ม
ขอโทษที่ทำเป็นความสุข
ว่าสตรีมอะไรดี Discord ก็สตรีมได้เด้อสตรีม Discord Facebook
ให้เธอไม่ได้ ขอโทษหลายๆที่ฉันนั้นไม่เอาไหน
Bigo X Recorder หรือจะเป็นสตรีมใน YouTube มันก็สตรีมได้นะสตรีมโดยตรงต้องมี
ขอโทษทุกการกระทำ
ยอดวิวถึงพันยอดวิว 1,000ขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ขอโทษ
ยอดวิว 9,000 ถึง 10,000 นะคะ
ขอโทษได้ไหม ความรักที่เริ่มจากร้อยไม่นานก็น้อยเหลือเป็นศู
กดตรงนี้กดใหม่กดที่ตรงนี้นะ กดที่
นย์
โอ้ไม่
ส่วนฉันที่เริ่มจากศูนย์ก็ดันขึ้นไปจนเต็มหัวใจ
สตรีมเกม ตรงนี้ แล้วก็กดที่เกมที่เราจะสตรีมนะคะ เกมอะไร
ไม่ คิดว่าเธอคนนี
Genshin Impact นี่นะคะ แล้วก็ก้ดที
จะเป็น่ แบบนี้มาทำร้ายใจ
ถ้าใครสตรีมในเพจ
จนใจมันแตกสลา
ก็กดตรงนี้ กดเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้สวิตช์นะคะ ปิดสวิตช์สีส้มๆตรงนี้นะคะ
ย
เปิดปิดอย่างเงี้ย
จากร้อยก็คงจะเหลือแค่ฉัน
สตรีมไปที่ไหน มิโกะจัง หรือจะเป็นกลุ่มหรือจะเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็กดไปที่
กลับมาเถอะนะแก้วตาของข้าโอ
แบบนึงนะ
ดวงมณี พี่เสื้ออยากสียอมพี่ทั้งกายใจ ไม่คืนคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสาย
เพราะว่าสตรีมไปลงกลุ่มดีกว่า นี้นะคะ เอ้ย
ไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพราะร่างกรรมก็พี่สังหารให้ตายก็ยังร่างเกิดจาก
ผิดก็ได้ แบบนี้ โอเคไหม แล้วก็กดไปที่คำว่า ถัดไป เฮ้ย ใน Nimo มันก็สตรีมได้นี่หว่า
ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ
สตรีมทั้งใน Nimo ได้ Twitch ได้ แต่ Nimo เราไม่ได้สมัครนะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนปกได้
ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอ
ปกสตรีมเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนกรอบได้แอปนี้
รู้สึกด
นี
ี
่
ก็จะไม่รบกวน
แล้วมีหลายกรอบ และส่วนใหญ่ได้จากกิจกรรม Omlet นะคะ73เกมเมอร์ก็ได้จากกิจกรรม
ต้องการแบบนี้
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คน แล้วก็กดเริ่มต้น กดเริ่มต้นตรงนี้นะ
คือจำภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว
เริ่มต้นเนี้ยปุ่มใหญ่ๆเนี้ยปุ่
แต่ก็จำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนใด
มเนี้ยเริ่มต้นโอเคนะ
อยู่ในความทรงจำหรือว่าแค่ฝันไป
แต่ตอนนี้เรายังไม่ stream ไง เราแค่ อัดคลิปสอนก่อน
ทั้งที่หัวใจบ่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลย
นะคะ
คนคนหนึ่งที่เพิ่งเคยเจอกัน
โอเค
แต่ว่าภาพเหล่านั้นตามเข้ามาหลอกหลอนให้ใจคิดถึงไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ได้อ้อนวอนเรียกร้องขอจากใคร
โอเคสอนแค่นี้แหละ
สิ่งที่แนมบ่เห็น
สอนแค่นี้นะคะทุกคน
เคยปิดใจบ่ยอมรับมัน
คือเรายังไม่อยาก stream ไง
แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับแปรผัน จากมือนี้หอดมือนั้นสิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้า
เดี๋ยวจะต่อจากคลิปนี้จะสอน
ย
สอน stream ใน
ต่อ
YouTube ด้วยแต่ต้องมีผู้ติดตาม 50 คนนะมั้ง
จากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากล้ำกลายในชีวิตเจ้า
ประมาณนั้นแหละ ตอนนั้นที่เรา stream ได้เราเริ่ม stream ได้ตอนประมาณ ผู้ติดตาม 100 sub ถึง 300
ทั้งที่ใจบ่เชื่อว่าความฮักนั้นมีจริงอยู่บ่
300 ประมาณนั้นแหละ
แต่
เดี๋ยวเราจะมาสอน
ก็
stream ใน YouTube นะคะ
งงชีวิตเจ้าของเป็นหยังต้องมาดูแล
ทุกคน stream ใน
คนคนหนึ่งที่เฮาบ่เคยรู้จักกันไม่ต้องทำใจ
Nimo ก็ได้ทวิตได้ไม่ใช่ทวิตเตอร์นะทวิตเฉยๆ
ก็ยังบ่รู้ว่ากรรมอันใด
โอเค
เฮ็ดให้เฮาพ้อกัน